ระหว่างทำบุญอาหารอย่างดี สั่งจากโรงแรม5ดาว กับผม นั่งสวดมนต์นะครับกับดิฉันนะครับโทษทีนะครับหลวงตานั่งสวดมนต์อยู่ในห้องพระ ไม่ทราบว่า ญาตินะครับหรือครอบครัวที่เสียไป สมาชิก อยากได้แบบไหนมากกว่ากัน
สวดมนต์ฮะ อยากได้สวดมนต์มากกว่าเพราะมันยาว เวลาเราสวดเนี่ยเขาก็สวดพร้อมกับเรานะฮะ เพราะเขาไม่มีธาตุ เขาไม่มีรูปเขามีแต่นาม เพราะนั้นอาศัยรูปนามจากเรา เวลาเราสวดปั๊บเขาสวดตามเลยฮะ ช่วงเวลาเราสวดเนี่ยพลังงานมาที่เรานะฮะเราเป็นตัวดึงมา พร้อมกับเขานะฮะ พอเราหยุดสวดปั๊บ เขาก็ได้เราก็ได้ แต่ถ้าเราไปถวายสังฆทานหรือใส่บาตรเนี่ย แล้วอุทิศก็คือจบตรงนั้น มันสั้นมันยาว อาจจะเข้าใจยากนะฮะ ถ้าสวดบ่อยๆเนี่ยจะเข้าใจฮะ สวดมนต์บ่อยๆจะเข้าใจเรื่องพวกนี้ เวลาเราสวดเรานึกถึงพระนะฮะ นึกถึงพระ นึกถึงพุทธรูปนึกถึงพระสงฆ์ องค์ใดองค์หนึ่งที่เรา นับถือนั่นนะ พอเรานึกเราสวดพลังงานมาที่เรานะฮะ มาที่นามเข้าหารูปนะ เราจะมีความรู้สึก นั่นก็มา เวลาเราสวดไปเรื่อยๆพลังงานมันมา โลกของโอปริกะแถวนั้นที่เราอนุญาตเนี่ยเขาจะมาสวดกับเรานะ มันพิสูจน์ได้ กลับไปบ้านเนี่ย ทุกครั้งที่สวดมนต์นะ ให้นึกถึงญาติ โลกวิญญาณแถวนั้นนะ มาสวดมนต์กับเราตลอดชีวิตคือมารับบุญกับเราตลอดชีวิต